เช่นอีการ้องสั่ง ว่างจากงานวันใด นะพี่จ๋า จดหมายมาหาบ้าง อย่าทำแทน ทางไกล รู้จะมา เขา ทุกวันเวลา ไปอยู่ที่ไหน ทำไม
ข้างนอกเราเชื่องหมดแล้ว
การให้ ให้ให้นมนะครับ แพะ
เขา
อันนี้ก็แพะเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่นั่นเป็นซาแดนแพะนอกไง
ครับ
ทำไมมันมีงวงขึ้นมา
เขาเขา
ตัวเว้ย สีขาว
ก็เป็นธุรกิจ ป้อนนมนะฮะครั้งละสิบบาทนมแพะ ที่ในงานประจำปีที่ศาลเจ้าแป๊ะกง โค้งวัดกลางนะครับเข้ามาทาง พระงามสี่ก็แปลกดี สำหรับใครที่มาเที่ยวงานประจำปีนะครับ แวะให้ ให้นมได้นะฮะน่ารักเลย
โอ้ อร่อยลูก
ขวดละสิบบาท
หมดแล้วหมด ไม่พอ